อืมแล้วแล้ว ต้นนั้นล่ะคะ
ต้นโพนี้ก็ก็ขึ้นมาเองอ่ะคงอันนี้น่าจะหลายหลายสิบปีแล้วล่ะเพราะต้นขนาดนี้
ค่ะ
เออก็เลยมี แม่นางไม้ มามาดูแลอยู่ คือเราก็มันคงเป็นความบังเอิญหรืออะไรไหมเราก็ไม่อยากให้ไปงมงายนะแต่นี่ว่าไอ้คราบตะไคร่น้ำคราบอะไรมันมันไปปรากฏเป็นหน้า
ค่ะ อ๋อ
หน้าของคนขึ้นมามันชัดเจนมากเลย
ค่ะ
ดูแล้วมันชัดเจนมากเลยเออ เราก็เลยต้องให้ความเคารพเขาหน่อยนะเพราะอยู่ในนี้แล้วนะให้ความเคารพเราจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะบางคนเขาก็สัมผัสได้
แล้วนี่ยังจะ แล้วตอนนี้เรายังจะบูรณะต่อใช่ไหมคะ
ตอนนี้คือเราจะบูรณะหลังคาเนี่ยหลังคาโบสถ์เนี่ย
อ๋อ
ซึ่งมันมี สิ่งที่ผุไม้ที่ผุพังเสาเนี่ยมันเอ็นได้ไหมเสาปูนเนี่ยมันเอ็นเนี่ยเรากำลังติดต่อช่างไม้ให้มาบูรณะมาดูว่าจะทำยังไงแล้วตีราคามาเสร็จแล้วเราก็จะออกหนังสือให้คนมาร่วมทำบุญร่วมทำบุญแต่ว่าเราจะคงสภาพเดิมทั้งหมด
ค่ะ อ่าค่ะ อืม ร่วมทำบุญ
จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้ให้คงซึ่งเป็นความเป็นโบราณสถาน
ค่ะ ค่ะ
โบราณสถานเอาไว้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
แล้วสำแล้วแล้วประวัติของพ่อปู่ท้าวเวสอะคะอันนี้หนูเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน
อันนี้ก็น่าจะประมาณร้อยกว่าปีเพราะว่าเขามาสร้างพร้อมสถูปเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะ
คือคือเจดีย์นี้แล้วใช่ไหมคะเจดีย์ใหญ่อ๋อ
บรรจุพระบรมสาอ่า เจอ่าบรมสารีริกธาตุถ้าจุดอยู่ข้างบนนะข้างในนี้ก็จะเป็นเป็นโพรงแล้วก็เห็นเขาว่ามันจะเป็นชั้นๆมาก่อนนะ
อ๋อ ค่ะ
สมัยก่อนมีพระที่เขาปฏิบัติเขาเข้าไปข้างในเนี่ยไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานอ่า
อื
แล้วสี่มุมนี้เทพแต่ละองค์
ม อ๋อ
เทพแต่ละองค์ก็ไอ้นั่นอยู่ปกปักรักษาอยู่อ่า
แล้วก็คือพ่อปู่ก็จะอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วคอยปกป้องอยู่แล้ว
อ่าพ่อปู่อยู่ข้างหน้าใช่พ่อปู่อยู่ข้างหน้ากับ รู้สึกอันนู้นจะเป็นปู่ ปู่พญานาคมั้งแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นปู่เสือ
อ่าเน้นปูเสือ
ปู่เสือแล้วก็องค์นี้รู้สึกจะเป็นอะไร เขาเรียกว่าอะไรอะไรนะผมก็จำไม่ได้ แม่มัจฉาหรืออะไรเนี่ย
อ่าเสียทีก็คือจะเป็นคนละองค์กัน
สี่ทิศอะทั้งสี่ทิศ คนละองค์กันนะ
อ๋อไม่เหมือนกัน แล้วแล้วแล้วพี่รู้ไหมคะว่าอย่างพ่อปู่ท้าวเวสเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วอะคะ ที่อยู่ที่นี่ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีครับ ร้อยกว่าปีสร้างพร้อมเจดีย์แต่เจดีย์จะสร้างหลังหลังวิหารเนี่ย
ได้ไหมคะ อ๋อ
หลังวิหาร หลังวิหาร อันนี้ก็ทรุดโทรมแต่เราก็คงจะคงสภาพไปอย่างนี้ไม่มีการไปแต่งเติมสีสันอะไรทั้งสิ้น
เราก็คือจะไม่ได้บูรณะตรงนี้เราบูรณะแค่แค่โบสถ์เฉยๆอ๋อ
ไม่ใช่ให้เป็นธรรมชาติ ใช่ใช่ให้เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติเอาไว้คงความเป็นธรรมชาติตรงนี้ รักษาความเป็นธรรมชาติไว้เพราะมันหาดูยากนะ
ค่ะ